อ่าใช่ Locoh Locoh คนดีของหล่นมาแล้วบ๊ายบายนี่ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ นี่พวงสวยงามพวงสวยงาม
กระเป๋าไปรถรถอยู่นี่
โอ้ สูงมาก สูงมาก
สูงมากขนาดพี่ฟ้ายืน
เออสูงมาก สูงมาก
สูงไหมพี่ประสงค์
สูงสูงเออถอดแมสแล้ว น้องอ๋อสูงร้อยเก้าสิบสองก็ว่าอยู่โอ้โหสูงมากสูงมากร้อยเก้าสิบสอง ได้เลยใช่เลย อ่ะให้ดูเต็มตัวเดี๋ยวให้ดูเต็มตัวทุกคนให้ดูเต็มตัว โอ้สูงจริง เราดูเต็มตัวมากไม่ได้นะพอดีจะมีแบรนด์ที่ติดกับบนถุงบนกระเป๋าบนอะไรเงี้ยจะโดนเตือนนะ ซูมนะทุกคนอ่ามันมีแบรนด์มันมีแบรนด์เราค้างนานไม่ได้ค้างนานโดนเตือน
เองเถิบเถิบให้เขาผ่านทางหน่อยจ้ะ
อ่า
เถิบให้เขาผ่านทางหน่อยค่ะ
อ๋อ เขาจะถ่ายด้วยจะถ่ายด้วย อันนี้กล้องสด no filter นะทุกคนนะ เอ่อหน้าเหมือนกับใน ในที่กล้องเป๊ะเลยเป๊ะเลยนะเป๊ะเลย ออกร้อนเล็กน้อยร้อนเล็กน้อย hot hot ร้อนร้อน ทุกคนมาต้องเจอสภาพความร้อนของเมืองไทยที่ทุกคนนี่หมดเลยนะ <laughs> อ่า ใส่แมสแล้วอ่าโอเคขอบคุณขอบคุณสำหรับชื่อช่องน้องนะเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับให้แล้วนะฮะอันนี้ไว้ให้แล้วนะ อ่า เวฟ เวฟเดี๋ยวเราเราส่งขึ้นรถเสร็จปั๊บก็พอแล้วนะโอเค อ่าเก็บของ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวน่าจะมีเปิดกระจกมา bye bye อีกสักช็อตหนึ่งคิดว่าอ่าน่าจะมีเปิดกระจก bye bye อีกสักช็อตหนึ่งอ่าอยู่ฝั่งนู้น ภาพแตกหน่อยภาพแตกหน่อยอ่าโอเคไปแล้วไปแล้วนะ โอเคไป